ขอฝากได้ไหมให้รักกันต่อ ฉันขอรับฝากเธอเช่นกันมีเธอข้างฉันทุกเวลา
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ก็วันนี้นะคะเชอได้รับหน้าที่นะคะ รับหน้าที่มาพูดถึงโปสเตอร์นะคะ ที่ก่อนหน้านี้นะคะได้มีการปล่อยออกมาแล้วสำหรับ 2 คอนเสิร์ตด้วยกันคือคอนเสิร์ต Third Generation นะคะ แล้วก็คอนเสิร์ตของ CGM Magical ชูชูชูนั่นเองค่ะ ใส่สูทวันนี้ไปทำงานมาด้วยเหมือนกันค่ะ เป็นลุคนี้นะคะวันนี้ทั้งวัน ก็เลยพอดีเลยก็เลยเอามาพูดถึงเรื่องนี้กันด้วยนะคะเนื่องจากว่านะคะเมื่อวันจันทร์ก็มีไลฟ์ไปพอดี แล้วก็วันอังคารก็มีน่าจะมีของทาง CGM ไปพอดีนะคะโอเคค่ะ ก็วันนี้นะคะมาพูดถึงคอนเสิร์ตกันนะคะ ซึ่งเป็นคอนเสิร์ตที่เชอ produce กับลีนะนั่นเองค่ะ ก็จะมี 3 คนในตอนประชุมที่เลือก setlist เพลงแล้วก็เลือก member กันก็จะมีเชอรินะรวมถึงพี่ staff คนหนึ่งนะคะพี่ staff ผู้ยิ่งใหญ่ท่าน staff คนนั้นของปูเป้นะคะ ไม่ใช่ปูเป้นะ เป็น staff ที่อยู่เป็นที่ปรึกษาให้พวกเรามาอย่างยาวนานนะคะ ก็เป็นคนที่คอยดูเรื่องคอนเสิร์ตให้ด้วยนะคะ ก็คอนเสิร์ตนะคะในรอบนี้นะคะทั้ง 3 คอนเสิร์ตนะคะ ก็ได้ประกาศออกมาแล้ว แล้วก็มีโปสเตอร์ออกมาแล้ว 2 คอนเสิร์ต ซึ่งครั้งนี้นะคะจะมันนี้เชอก็จะมาพูดถึงโปสเตอร์ The Battle of Idols BNK vs CGM48 นั่นเองค่ะ ตีกับลินาบ้างไหมเหรอไม่ค่อย ไม่ตีกันแล้วไม่ตีกันแต่ว่าตัดไปเยอะมากเลยเสียดายหลายๆโชว์ที่ต้องตัดออกไปมากๆเลย เพราะว่ามีเวลาค่อนข้างจำกัดนะคะ แล้วก็ คิดว่าเลือกมาแล้วที่มีธีม แล้วก็เป็นสิ่งที่ทุกคนน่าจะตื่นเต้นและที่ได้รับชมกันนะคะ เพราะว่ามีทั้ง gen ใหม่ๆของพวกเรา BNK48 แสดงเข้าไปด้วยรวมถึงฝั่ง CGM48 นะคะ ก็จะมาดูกันว่า ใครจะ perform ในช่วงนั้นๆได้โดดเด่นกว่ากัน <laughs> เรียกเสียงกรี๊ดได้มากกว่ากันอะไรประมาณนี้แล้วไม่มีการแบบฟชฟชฟชกันขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าโปสเตอร์เนี่ยนะคะฟรึบ อยู่ในมือหนูแล้วนะตอนนี้ ไม่มีชุดนะคะ เชกับลินนะใครเลือก setlist โหดกว่ากัน ไม่ไม่ไม่เราช่วยกันเลือกในทุกเพลงนะคะ อันก็มีเยอะแน่นอนค่ะเพราะนั้นนะคะ เดี๋ยวทุกคนก็จะได้รับชมโปสเตอร์นี้ผ่านทางเพจของ BNK48 แล้วก็ CGM48 อย่างเป็นทางการนะคะ แต่ว่าเนื่องจากว่าอันนี้จะเป็น Battle of BNK กับ CGM เราก็จะชูตัวหลักขึ้นมา นั่นก็คือชิฮานินแล้วก็กัปตันนะคะ ครั้งนี้ก็เลยนะคะ ทาดาดาดัน เย้โปสเตอร์ของคอนเสิร์ตนี้ก็ได้ออกมาแล้วนะคะ เป็นรินะเชอร์นะคะ ในตำแหน่งชิไฮนินเหมือนกันทั้งคู่นะคะ แล้วก็มีพี่ออมกับฮูปนะคะ กัปตัน BT กับกัปตันของทาง CGM นะคะ แล้วก็กัปตันทีม C คือ Fortune คู่กับน้องนา N5 นะคะ กัปตัน N5 ของเรา วู้ฮู้ ฮิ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  ทุกคนไม่ต้องคาดไม่ต้องคาดหวังคาดหวังได้นิดหน่อย แต่จะประมาณอยู่ในเกมแบบประมาณ Circle Jam นะคะ เนื่องจากว่าการซ้อมของเราจะต้องแยกกันซ้อมนะฮะ เหมือนเจไดเหรอ <laughs> มีเป็นแท่งไฟ ประชันหน้ากันนะคะ อันนี้เป็นหนึ่งธีมที่จะเกิดขึ้นในคอนเสิร์ตนะคะ ที่ได้เฉลยในโปสเตอร์นี้แล้วคือธีม The Battle of Costume นั่นเองนะคะ ชุดไมชิกะ versus กับชุดอิวาเกะเมบีนะคะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นตัวเริ่มต้นเลยด้วยซ้ำว่า เอ้ย ถ้าเรามาเจอกันเนี่ย เราจะเอาชุดไหนมาชนกันดีที่มันจะดูเข้ากัน ซึ่งก็พอดีเลยที่เรามีทั้งอิวาเกะเมบีรวมถึงมาเอชิกะด้วยนะคะ วู้ฮู้ ซึ่งตามไซส์เวทีแล้วนั้นนะคะ BNK จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ และ CGM จะอยู่ฝั่งนี้ ถ้ามองเข้าไปก็คือBNK อยู่ฝั่งซ้ายมือของทุกท่านนะคะ แล้วก็ CGM อยู่ฝั่งขวามือซะส่วนใหญ่ แต่เราจะมีโชว์ที่เป็นโชว์รวมเสียมากกว่านะคะ เพราะฉะนั้นนั่งฝั่งไหนเห็นกันหมดแน่นอนค่ะ Red side and blue side yay this is a battle of costume นะคะ ที่ทุกคนจะได้รับชม2เพลงนี้แบบต่อๆกัน ให้มันรู้ไปเลยว่าใครเต้นดีกว่าอะไรเงี้ย <laughs> เย้ อยากได้โปสเตอร์ก็ลองตั๋วกันเข้ามาได้นะคะ มีได้โปสเตอร์แถมอยู่นะคะ ในที่นั่งนะคะ ใช่ค่ะ เป็นชุดลายสกอตที่มีทั้งสองวงร่วมกันพอดีนะคะ ก็เลยได้เป็นธีมของ The Battle of Costume สีแดงและสีน้ำเงินของ BNK และ CGM48 ค่ะ มุมแดงและมุมน้ำเงิน พร้อมแล้ว ผู้ชมพร้อมหรือยัง <laughs> เย้ ก็อย่าลืมนะคะ สามารถจับจองได้ในวันที่ 8 ที่ 9 นี้แล้วนะคะ ช่วงทั้งสามคอนเสิร์ตนะคะ เริ่มต้นด้วยThe Battle of Idol นะคะ BNK vs CGM วันที่ 8 เนอะแล้ววันที่ 9 ก็จะเป็น First Rabbit นะคะ ไม่ใช่ First Rabbit Third Gen Rabbit in Wonderland นะคะ รวมถึง CGM48 Magical Chu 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 นั่นเองค่ะ ใช่ค่ะ มันก็เป็นธีม The Battle of Idol นะคะ ก็สามารถจองตั๋วกันได้นะคะ แล้วก็มาเจอกันที่งานได้เลยนะคะ แล้วเราสามคนทั้ง 6 คนก็เป็นตัวแทนจาก2ฝั่งนะคะ มาเจอกัน ในโปสเตอร์นี้นั่นเองนะคะ ทุกคนแน่นอนค่ะว่าเรามีการแจกแท่งไฟในเกือบทุกที่นั่งนะคะ รวมถึงอยากให้ทุกคนพกแท่งไฟกันมาด้วยนะคะ เพราะว่าจะมีกิจกรรมบางอย่างที่ให้เล่นกับแท่งไฟแน่นอน ชูลงมาขนาดนี้แล้ว อย่าลืมพกแท่งไฟกันมานะคะ <laughs> สามงานแท่งไฟเหมือนกันไหมเป็นแท่งไฟเดียวกันนะคะ แบบเดียวกันแต่ว่าเปลี่ยนสีได้ แท่งไฟจะเป็นแบบเปลี่ยนสีได้เปลี่ยนสีได้ และมี2แท่ง member เรามี 74 คน รอชมกันนะคะ ว่าจะมีอะไรเพิ่มเติมออกมาให้นะคะ ว่าจะเป็นยังไง แท่งไฟถ้าเป็นไปได้ก็อยากใช้ที่เรา provide ให้เพราะว่ามีสีที่ค่อนข้างจะมีบางอย่างที่ลิงก์ไปกับโชว์บางอย่างอยู่ด้วยนะคะ <laughs> ถ้าเกิดใครซื้อที่นั่งนะคะ จะมีแท่งไฟแถมอยู่แล้วในทุกที่นั่งนะคะ ครั้งนี้เขาอยาก ทาง ที่ staff คนดีคนเดิมนะคะ อยากจะเห็นทะเลแท่งไฟอย่างสวยๆในคอนเสิร์ตของ BNK บ้างนะคะ ก็เจอกันนะคะ มันเปลี่ยนสีได้นะคะ ทุกแท่งเปลี่ยนสีได้นะคะทุกคน ไม่บลูทูธค่ะ ไม่บลูทูธเป็นกดเปลี่ยนกันเองนะทุกคน เป็นกดเปลี่ยนกันเองนะคะ เรามีบันไดที่จะให้น้องๆเดินลงมาได้แน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้น เตรียมตัวดีๆนะฮะ เหมือนอันเดิมที่ขายไหมไม่แน่ใจ น่าจะไม่เหมือนนะ แถมถ่านไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน เตรียมถ่านมาเองดีกว่าค่ะ เพื่อความชัวร์ ถ้าเราแบตหมดเราจะได้มีเปลี่ยน เอ๊ะ go go ฝากด้วยนะคะสำหรับทั้ง 3 คอนเสิร์ตนี้นะคะ ทั้งเชอและก็ลีนาตั้งใจกับคอนเสิร์ต VS มากๆเลย แล้วก็ตอนนี้ก็ได้เขียน blocking บางส่วนเสร็จไปเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาเจอกันได้นะคะ บางเพลงทุกคนจะต้องบอกว้าว แน่ๆนะคะ หลายๆเพลงทุกคนก็จะ enjoy ไปกับมันไปดูโชว์กันเต็มที่นะคะ คอนแต่ละคอนจะประมาณ 2 ชั่วโมงนะคะ อาจจะมีบวกไปนิดหน่อยอาจจะเป็นถึง 2 ชั่วโมงครึ่งได้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมตัวกันมาดีๆนะจ๊ะ เจอกันได้ที่ Union Hall Union Mall ชั้น 6 ใช่ชั้น 6 นะคะ หนูว่าแค่เป็น The Battle of Idol ทุกคนก็น่าจะเซอร์ไพรส์กับคนที่ขึ้นในแต่ละเพลงรวมถึงโชว์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะ อาจจะไม่ได้แบบเซอร์ไพรส์มากๆ แต่หนูคิดว่ามันจะเป็นความสนุกที่แบบวู้เฮ้ยมันเข้ากันได้กว่าที่เราคิดมากอะไรอย่างเงี้ย รู้หมดแล้วนะคะเพลงที่ต้องเต้นนะคะ น้องๆได้รับทราบผังหมดเรียบร้อย แล้วก็เพลงที่ตัวเองต้องทำหน้าที่ในแต่ละส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ สนุกแน่นอนนะคะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็เป็นไม่กี่ครั้งที่ BNK และ CGM จะมารวมตัวกันแบบนี้นะคะ ก็อยากให้ทุกคนมารับชมกันเยอะๆ เชอขึ้นพร้อมกับลีนาก็ไม่มีมานานแล้วนะที่เชอได้ขึ้น stage กับลีนาเนี่ย แล้วก็ร่วมกับคนอื่นๆด้วยอะไรเงี้ย ถ้ามีโอกาสก็ฝากด้วยนะคะ ที่นั่งคอนเป็นพื้นราบทั้งหมดนะคะ ณ ตอนนี้นะคะ ที่ได้รับข้อมูลมาเป็นพื้นราบทั้งหมด แต่เวทีตัวเวทีหลักสูง 1.6 เมตรนะคะ แล้วตัว island ข้างหน้าสูงแค่ 1 เมตรนะคะ ไล่ลงมา นั่งตรงนี้มองเห็นได้ไม่ไกลแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นแถวแรกของ VIP มองเห็นได้ไม่ไกลแน่นอนค่ะ ข้างหลังมองเห็นอยู่นะ พยายามให้เขาดูให้อย่างดีแล้วนะคะ จะพยายามให้มากขึ้นแล้วกัน เดี๋ยวไปลองคอยติงติงนู่นนี่นั่นมากขึ้นอีกนะจ๊ะ
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.